คุณคิดจะซื้ออะไร ถ้ามีเงิน 100 เยน ถ้าคิดไม่ออกบอกรายการ100เยน เพราะเราจะทำให้เงิน100เยนของคุณกินเที่ยว เปรี้ยว ซ่า ในระดับ VIP
สวัสดีค่ะพบกับ JK แมวมิวเมียวเมียวกันอีกแล้วนะคะ กับรายการร้อยเยน รายการที่จะพาเพื่อนๆไปตื่นตาตื่นใจกับอาหารสุดพิเศษ ที่พักสุดหรูรวมไปถึงสุดยอดบริการต่างๆ มากมายในระดับ 5 ดาว ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเองในราคาเพียงแค่100เยนเท่านั้น